แต่กูทำไข่เจียวเป็นนะเว้ย
มึงกากอ่ะมึงกากอ่ะ
แต่กูทำไข่เจียวเป็นนะเว้ย
มึงกากมึงทำไงดาวให้เป็นมึงกากอ่ะ
ชัดเลย
แต่กูทำไข่เจียวเป็นนะเว้ย มามาสุด
เนี่ยเป็นห่วง
อะไรใจแอนเล่นอะไรกันตรงนี้อะพี่เดี๋ยว
ครับจะใจแอนครับมังกรหันมาหน่อยครับ
อ่าอะไรใจแอนครับพี่อู
โทรศัพท์มึงครับ
เอ้ย
เฮ้ยเฮีย
เล่นแม็กซ์ใจแอนหลวงพ่อ เคยเล่นแม็กซ์ใจแอนหลวงพ่อ
ไอ้ไอ้ภูปะวะไอ้เหี้ย ไอ้นี่หน้าเหมือนกันนะภูบอก
เออ อืม
เสียภูจริงด้วย
จะขึ้น
ถือถ่ายไว้เรื่อยๆเอาไปให้ไป
เออ หยดก็ได้หยดก็หยด
บอกชื่อรายการดิ
อ่ะ
ชื่อรายการนี้
ก็ได้โอ้
เร็ว
เออเออครับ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 สวัสดีครับคุณอยู่กับผมปอเศษ
กับคุณหัว
ใน กับกับคุณหนูมาใหม่ <laughs> ไม่รู้กับอะไรไม่รู้
ใน channel คุณอู๋ Gaming Channel ครับ
ครับกับคุณอู Gaming Channel
ครับ วันนี้จะเดินมาไหนครับ
อ่า เราต้องเอ่อพิพากษาว่าไปทางคลอง
ถนนนี่ครับสะพานสูงแค่ไหนครับ
เอ่อ
สะพานมันสูงแค่ไหนมึงไม่ถ่ายสิกัน
<laughs> ห้าเมตร
คุณเห็นโรงเรียนตรงข้ามกันไหมครับ
เห็นครับโรงเรียนบางจากครับ
คุณรู้ได้ไงครับคุณถ่ายดีๆครับ
เอาตัดเย็บแม่กูต่อยแม่ทำไมก็ไม่ใช่ถ้าใช่นะ
เออแล้วคุณปี้เขาไปไหนครับ
มาสาธุจะพระกาครับ พอรู้เหมือนกันนะ
ครับครับ แล้วนี่สะพานสูงกี่เมตรคุณหันไว้ถ่ายเลยครับ ถ่ายกล้องภาษาอะไรเลยครับ
มันอาจจะ ไปแถวปอเจ้าก็เป็นได้
ถ้านั้นเราไปทางนี้เราไปตรงฝั่งทางนี้เลยนะครับเนี่ย
อันนี้จะไกลที่สุดในโลกเลยเหนื่อย
ไม่บอก แค่ดูหันหลังให้มันสะพานนี้ยาวมาก
งามมากๆเลยครับแต่ตรงนี้สังเกตว่ามันจะ ขุด จบ
ถ่ายได้ไหม ผมยัง
จัดที่แม่ง
เฮ้ยมาได้ไหม
เฮ้ยไปสุกยางสุกยาง
ดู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  ไอ้บ้าบุกเลย
ครับคุณบอลนี่
ชิลี
แรงมากครับ
พ่อพ่อ
นี่บอลมาเจ้าบอลปึ๊บโป๊ะเป็นไงล่ะ ไทเกอร์แอนด์บันนี่
เรียบร้อยเลย
มาขายคลิปติดพลังงานแล้วแถวนี้เนี่ย ได้ไงโรงเรียนบางจากมั่ว
เคยมีโจรนะคะผู้หญิงมาขย่มตรงเนี้ย
โอ้ ครับพี่เจสัมผัสอะไรได้บ้างครับ
ตอนนี้เป็นความบ้านเป็นหมดเลยตอนนี้สะพาน
<laughs>
แม่ลูกกับลูกออกพลังงานตอนนี้แรงมากเลย
ก็ครับ
ใช่ครับ
มันได้
คุณน้ำผัดแรงมากเลยครับ
อืมพลังงานแรงมากน้อยตรงเนี้ย
ผมผมหัดแต่ว่ามีตัวเท่สามตัวมาเดินตาม
เป็นหมัดนะ
กูตีเหรอไอ้เบ๊ก
ได้ยินเสียงเสียงเพลงรถโรงเรียนเหรอดังตุ้ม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 
ไม่ใช่เสียงเพลงครับ
ไม่น่าจะเพลงรถโรงเรียนครับ
ก็คุณเติมฟังอยู่ครับใครจะไปรู้มึงจะ
เออเพลงนี้ที่ใครเปิดกันใน
ใครวะ
กดเลย
ในหอประชุมไปนะครับ
เอาคุณพูดถึงเอ่อ
โอ้เชื่อใจเลยที่ดูกันหมดอ่ะ
บรรยากาศแถวนี้กันครับ
เจนก็ต้องใส่ผีครับโอ้ย
โอ้โห
กูเชื่อเลยสายตาที่มองกันหมดอ่ะมองไปที่พี่เชื่อแล้ว
อืม
โอ้เจนครับตอนนี้คุณเจนยังสัมผัสได้อยู่นะครับว่าเจอ
ไอ้ภูมิ ไอ้ภูมิมองไป ถ้ามีเสาไม่ดีนะเนี่ยไอ้ภูมิมองไป
เด็กสามคนเดิน
ไอ้คนตีน
อ่า สามคนแล้วครับ
ไอ้ตรงนั่งมองอยู่
สี่คนครับ
เออหน้ามอง
ด่ากูเป็นเด็กเหรอเจน ไอ้เหี้ย
พลังงานแรงมากเราได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับ คุณถ่ายไม่ออกครับ
ถ่ายอยู่
ดีนายหนึ่งชีวิตจริงมาด้วย
ถ่ายออกให้ไหมครับอาจารย์กล้องดีครับ
เอาไม่ได้ เบค สุดท้ายขอ
ให้ดูขนมปังหน่อยครับมันเหนียวมาก
พี่เล็กก็ขอหมดเลยนะ
มันเหนียวมากครับขนมปังอันนี้
กว่าจะเจอทั้งทีเว้ย
มันเหนียวเหลือเกิน
แถวบ้านเขามีนะครับ
เรื่องของกูไม่มี กูก็เลยต้องซื้อ
กูก็ไม่มีครับ
อืม พี่เจสัมผัสอะไรได้บ้างครับ
วันนี้เจนขอพักรายการที่หนึ่งก่อนนะครับที่
ทำรายการหาอะไรครับมังกรถ่ายอยู่ครับ
อืม ไอ้กลางคนปวดฝีครับ
อืมคุณจะฝากอะไรไปถึงคู่อริคุณนะครับ
ช่วงล่าท้าผี
ช่วงล่าท้ายขันหรอก
มาครับคุณโผล่มาเลยครับ
เอ๊ะถ่ายยังถ่ายยัง ไอ้ขันนะ อย่าซาให้มากนะแท็บเล็ตอ่ะ ไม่ได้ให้เล่นนะอย่าเอาไปเล่นนะเว้ย ระวังจะโดนเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
รู้เลยครับ
อยากตายเหรอ ไฟเหลือไฟฮะ เจอได้นะไอ้ขันนะ ไอ้เหยินแม่ชื่อกล้วยแค่นี้แหละ
เออมันนี่ครับ เป็นการถ่ายเป็นการท้าชวนที่แบบ ที่แบบตกกาวมากครับท้าแค่นี้กูว่ามึงอย่าท้าเลยดีกว่าเอาพูดเล่นพูดเล่น
ก็การแล้วก็ กูอยาก
ต้องใช้คำมุกนี้ทำไมมันหมดไปแล้ว
เป๊กคำหนึ่ง
อันนี้กูขอคนเดียว
นี้ขนมปังนี้มันเหนียวจริงๆครับขนมปังนี้ครับ
เหนียว นี่ก็กินเนื้อซอมบี้
อยากไปกินกูเบื่อเว้ย
ที่จะกินเนื้อซอมบี้ที่ท้องเสียแล้วทำให้หิวกว่าเดิมอีก
มันชอบเย็นอ่ะเย็นฟันอ่ะ
เออตอนนี้ไม่ได้ขายเกมครับตอนนี้ไม่อยู่บรรยากาศภายนอกครับ
โอ้สุดยอดสุดกอย
อ๋อไปทางไหนฮะ
ตรงครับ
ลงไปทำไมครับ
ไปทางคอแล้วต้องให้พี่เจมส์มาสัมผัสอีก ถ้าตรงนั้นพลังงานแหละแล้วก็ต้องออกไปละ
พลังงานเป็นสัตว์เริ่มเดินมาใกล้เรื่อยๆ
ถ่ายสิครับถ่ายสิครับคุณครับทำไมคุณถ่ายไม่ได้เรื่องนี้ครับ
เริ่มมาใกล้เรา
อุ้ยจะแม่งข้างหลัง
แล้ว เจนก็บอกว่าเอ้ยอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยอย่าเดินทางคอน
นะ
เดินทางคอน
เอาเลย
ไอ้ปอนมา
มันมา
ฟังนะ
ไอปอนมาดังไอปอนมาดังเหรอ
เออสต็อปไปสัก